ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกับยูจิไม่มีเงินติดตัวแล้ว <laughs> ผมกับยูจิต้องอดตายแน่ๆเลยใช่ไหมใช่เลยครับ เสียงเหี้ยท่านผู้ชมครับแต่ถึงเงินผมจะหมดแล้วแต่ผมมีวิธีแก้ปัญหาครับนั่นก็คือ เศรษฐีคว้าเงินแต่ว่าโอ้โห เศรษฐีมือแคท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 โอ้โหท่านผู้ชมครับแค่ชื่อเกมนะครับผมก็เสียข้อมือนะพี่ <laughs> ซึ่งเกมนี้ครับจะเกี่ยวว่าให้เรานะครับพยายามเอามือนะครับไปหยิบเงินด้วยท่านผู้ชมครับแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่นั้นครับคือระหว่างที่เราหยิบใช่ไหมมันจะมีมีดสับๆเว้ยท่านผู้ชมครับคือเราต้องจับจังหวะดีๆด้วยมากดเล่นเลยครับคิดถึงเกมนี้มากอันนี้คือภาค2ด้วยท่านผู้ชมครับคือผมเคยเล่นภาคแรกแล้วมาตั้งสติโอ้ยเพิ่งเงินล้านเพิ่งเงินล้านไอ้ดีง่ายๆครับท่านผู้ชมครับแรกๆก็ง่ายๆครับเห็นไหมเนี่ยท่านผู้ชมครับมันจะมีเงินรางวัลแบบว่าคูณ2เรื่อยๆนะเว้ยท่านผู้ชมครับเห็นไหม1 2 5 10 20 50 100ไปถึงล้านบาทเลยโอเคช่างมันนะน่าจะใช่ฮะมา โอ้ยโอ้ยใจเย็นฮะท่านผู้ชมครับเราต้องเพชรไอ้ โอ้ได้แล้วโอ้ยรู้จะไม่รอดตายไอ้ยาว ตอนแรกกูได้เงินแล้วเงินมือกูขาดเฉยมาด่านที่3ครับผมท่านผู้ชมครับ5 ดอลลาร์ต้องเป็นของเราเว้ยโอเค5 ดอลลาร์ต้องเป็นของกู5 ดอลลาร์ต้องเป็นของกู5 ดอลลาร์ไอ้เหี้ยไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอ้ยเฮ้ยเหี้ยไม่ได้ ง่ายๆเอาไปพ่อแล้วมึงจะเอามือยืดไปทำเหี้ยอะไรตั้งสติตั้งสติโอเคโอ้ใจเย็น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 เฮ้ยไอ้เหี้ย ทำไมมันยากจังวะคือมันจับไม่ได้อะเห็นปะเดี๋ยวเอาใหม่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 เฮ้ยไอ้เหี้ยมันหยิบไม่ได้วะสัส หยิบได้โอเคได้แล้วไอ้สัส แล้วมันจะยื่นมือหาพ่อมึงไม่เข้าใจเกมนี้เลยว่ามันจะรีบยื่นมือทำเหี้ยอ๋อ ไอ้ สัส กูไม่เข้าใจตรรกะเกมนี้เลยเฮ้ยโอ้โหท่านผู้ชมครับเงินรางวัลของเรานี่ประมาณ50 ดอลลาร์นะเว้ยโอ้โหโคตรเยอะนะครับมาท่านผู้ชมครับเราต้องอย่าให้มือของเรานะครับขาดนะเว้ยถ้ามือเราขาดนะครับเราต้องเริ่มใหม่นะเว้ยท่านผู้ชมครับเราต้องอย่าขาดนะครับ จับจังหวะดีจับจังหวะดี เอาดิ เอ้ย แล้วมือขาด <laughs> กูไม่เข้าใจจับจังหวะ1 2 3 4 5 6เฮ้ยเฮียเนี่ยอะไรอะ จังหวะอะไรวะไอ้เอ้ยจะกูก็ได้ <laughs> มือผมยังไม่ขาดเลยเว้ยท่านผู้ชมครับแต่ว่ามันขาดเพราะว่ามันสึกยืดไปนะครับอะไรของมันก็ไม่รู้ไงดอลลาร์วะ500 ดอลลาร์ต้องเป็นของกูแล้ว500 ดอลลาร์1 ล้านดอลลาร์ต้อง ไอ้เหี้ย โอ้ยผมเผลอยื่นมืออ่ะโอ้แสบมือแสบมือโอ้เดี๋ยวนะต้องเริ่มใหม่หรือว่าไงอ่ะเดี๋ยวนะแล้วคลิกอะไรได้ไหมอ่ะอ้าวเหี้ยคลิกอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวนะอ้าวแล้วมือกูเป็นเหี้ยนะทำไมมือมันต้องสะบัดกัน <laughs> มือเป็นเหี้ยเดี๋ยวโอเคถ้าคลิกไม่ได้ก็เริ่มใหม่ครับผมท่านผู้ชมครับเริ่มใหม่ไปเลยเราจะเริ่มด่านหนึ่งใหม่ไหมไอ้เหี้ยด่านหนึ่งใหม่โอ้พลาดแค่รอบเดียวก็ไม่ได้เหรอเกมต้องอย่าพลาดแม้แต่รอบเดียว คือถ้าเราพลาดใช่ไหมท่านผู้ชมครับเราก็แบบต้องเริ่มใหม่โอ้ไม่เข้าใจเกมนี้เลยเอาใหม่มา โอเคได้อยู่ โหง่ายๆ สมาธิเพชรสมาธิได้อยู่
Nope.
โอ้เย่โอ้เย่ กูจะได้แล้วโอ้เย่โอ้อย่ายื่นมือดิอย่ายื่นมืออย่ายื่นมือ อย่ายื่นมือหาพ่อมึงเอ้ยโอ้ยเอาไหม โอเคได้อยู่ หยิบ10 ดอลลาร์เสียมือคุ้มไหมเนี่ยไม่คุ้มเลยโอเค ไอ้เหี้ยโอ้ยไม่ใช่ โอเค เฮ้ยแต่ผมเพิ่งสังเกตนะเว้ยท่านผู้ชมครับคือมันมีคนดูเราอยู่นี่หว่าแต่คนดูเราเยอะมากครับผมท่านผู้ชมครับแต่เราต้องเพจสมาธิดีๆนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะถ้ากู ไปหยิบข้างบนนี่จะได้ไหมวะหยิบข้างบนไม่ได้หยิบข้างบนไม่ได้เอ้ยเอ้ยไม่ได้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 โอ้เย่เอ้ย อย่ายากไอ้สัตว์อย่ายากไอ้อย่ายากโอเค โอ้แต่มันก็เสียมืออยู่ดีตอนแรกเราเล่นถึง1,000 ดอลลาร์ด้วยท่านผู้ชมครับมาเราต้องถึงเว้ยเราต้องทำลายสถิติ ทำลายสถิติทำลายสถิติ โอเคเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ย มึง อ้ายสัส โอ้กูจะมีอ่ะโอเคครับผมท่านผู้ชมครับงั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเกมนี้คือแบบ <laughs> ก็มีประมาณนี้นะเว้ยท่านผู้ชมครับถ้าใครอยากเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเอาชื่อเกมนะครับไป search ใน y8 ได้นะครับถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับก็